อืมมันไม่ได้ออกแรงกัดเลยนะไดฟุกุครีมแรชีสเห็นปุ๊บคือหยิบปั๊บ อะไรเกี่ยวกับชีสเอาหมด เจอที่ไหนให้ทาย ได้ สิบสอง ลูกแต่ก็ร้อยกว่าบาทปะกินแบบสะใจอะโมจิครีมแรชีสดูดิ
ไหน
นุ่มมาก
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย นุ่มเหมือนไม่ใช่โมจิอะมันนุ่มแบบนุ่มมากอะสองสามไป
เฮ้ย จาง อืม นุ่ม
อืม อร่อยมาก ไม่เคยกินโมจิแบบนี้เลยอะ
อร่อยอ่ะอืมละลายเลย
My God โมจิคือกัดไปแบบแทบไม่ต้องออกแรงเลยมันละลายไปเลยอะ
ละลาย
My God ข้างในเป็นแบบครีมชีสอะไรประมาณนั้นอะหวานหวานแต่ไม่หวานมากไส้ว่าอร่อยแล้วแต่ฉันเซอร์ไพรส์ตัวแป้งมาก ไม่เคยกินแป้งไดฟูกุแบบเนี้ยมันมันละลายไปเลยอะดูนะ
อืม
อืมไม่ต้องออกแรงกัดเลยอะ
อุ๊ยหอมชีสอ่ะ
หนึบลิ้นไปหมดเลยอะไม่อยากให้หมดเลยอะอีกชิ้นหนึ่งนะทุกคน ปุ้งปุ้ง อืมมันไม่ได้ออกแรงกัดเลยนะ อืม